ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอนำเสนอรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วอีกหนึ่งคันนะสำหรับรถวันนี้นะเป็นรถ Toyota Alphard นะครับสำหรับคันนี้เป็น Alphard ที่มีสีดำเฉพาะนะครับก็คือสีดำสนิทเลยไม่มีเมทัลลิกอยู่ในสีเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene ครับแน่นอนครับได้ยินไม่ผิดครับคือการเคลือบกราฟีนนั่นเองนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับเสร็จสิ้นสวยงามสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับกับรถ Toyota Alphard สีดำนะครับหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วกราฟีนเรียบร้อยนะฮะมีการอบอินฟราเรดทั้งหมด2รอบครับเพราะว่าเราลงทั้งหมด2ชั้นนะครับ Alpha Graphene ของเราจะลงตัวพายก่อนแล้วก็ค่อยลงตัวไฮบริดนะครับให้ความเงาอย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้นะครับก็อยากจะบอกนะครับความเงาสะใจอย่างนี้นะครับสามารถมีได้จริงอยู่ในรถ Alphard สีดำสนิทตัวนี้ด้วยแล้วก็นะครับในส่วนของการดูแลรักษาก็ยังคงดูแลรักษาเหมือนเดิมปกตินะครับเพราะว่าในส่วนของการที่เกิดริ้วรอยเกิดจากการเช็ดถูขัดสีใดก็ตามเนี่ยทางเราก็จะมีการดูแล maintenance ให้ทุกๆ 2-6 เดือนขึ้นอยู่ความสะดวกของลูกค้านะครับทุกครั้งที่มาในการทำงานนะครับหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยก็จะทำงานอยู่ในช่วงประมาณ 3-4 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับสภาพของตัวรถนะครับว่ามาเยอะมาน้อยขนาดไหนตัวเนื้องานมาเยอะน้อยขนาดไหนนะครับกับโปรแกรมนี้นะครับทำอะไรบ้างภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับความเงางามอย่างนี้นะครับ สามารถเป็นจริงได้แล้วก็อยู่ได้อีกนานนะครับช่วยทำให้เราสามารถดูแลรถได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับสีดำนะครับเข้าใจเลยและเห็นใจกับผู้ที่เป็นเจ้าของมากเช็ดล้างยังไงก็สกปรกง่ายไปหมดเลยนะครับเป็นริ้วเป็นรอยง่ายอย่างนี้นะครับช่วยได้เยอะนะครับกับการเคลือบกราฟีนนะครับทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนวันนี้มิกกี้สีรถสวยลาไปก่อนครับสวัสดี